อุณหภูมิน้ำที่ลวกนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ต้อง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับผมขาดไม่ได้เกินเกินกว่านี้เราก็ไม่เอาครับ
วัตถุดิบนี้ก็คือจากแฟรนไชส์ล้วนๆเลย
ใช่ครับใช่ครับเส้นปลาเป็นเส้นปลา
โอ้หน้าตาดีมาก
อร่อยครับอร่อย Limited Edition หาที่ไหนไม่ได้ครับ
นำเข้าอีก โอ้อันนี้ถ้วยละเท่าไหร่
ถ้าอย่างนี้เหรอครับอันนี้พิเศษมันจะมีเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวปลาเราจะให้ชิมหมดไงฮะก็เลย
อ่า อืม
ก็เลยพิเศษหน่อย
ไม่แต่ว่าปกติ
เส้นปลาต้มยำครับ
อืมจาก
ใช่ครับ
มือ
จาก จากมือ
ผู้ชายที่จริงใจ
จริงใจจริงจัง เส้นปลาปะ ฮะ
เราเป็นเมนูที่อ่า
signature ปะ
signature มาต้องกิน
เอา signature เออมาต้องกิน
ถ้ามาไม่กินคือ
signature ของร้านเลย นี่มันเริ่มต้นจากตรงไหนวะ
งาม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออ
เพลงได้ feel มาก
เป็นอย่างนี้ทุกวันครับเป็นอย่างนี้ทุกวัน
ครับ
ก็ ขาดเพลงร้านนี้ร้านนี้ไม่เดินต่อครับ
อืมขับเคลื่อนด้วยเสียงเพลง
ใช่ขาดขาดเพลงไม่ได้ครับขับขับเคลื่อนด้วยเสียงเพลงใช่
ก่อนจะเปิดร้านศึกษามาทำไมถึงอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวปลา ชอบกิน
ก็พอไปกินมาเนี่ยครับแล้วก็ถูกใจครับแล้วก็โดนใจครับต้องเจ้านี้เลยครับ
นนทอง
เจ้าของแฟรนไชส์เขาอยู่สีคิ้วครับเป็นเพื่อนกันครับเพื่อนกันเลยครับแล้วก็
สีคิ้วที่มันสีอะไรสีดำ
สีคิ้วสีคิ้วเป็นสีแถวแถวราชราชสีมาครับผม
โอ้โหพี่ฉีกไว้ไกลมากที่แบบสีม่วงสีเขียวอะไรไม่เล่นที่ไปที่ไปนู่นเลย
เออเออไม่ไม่ ไปนู่นเลยราชสีมาเลย
อ่า
เดี๋ยวคุณอย่าชวนชวนคุยมากนะครับสูตรมันจะมันจะเข้า
สูตรเพี้ยน
step นะอ่าฮะ
มันจะนัวกว่าเดิม
ใช่
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับจริง
เอ่อเส้นปลาต้มยำครับครับพิเศษให้กับ
ๆซึ่งปกติเนี่ยจะเป็นแม่ครัว เจ้าของจะไม่ค่อยมาทำเองเท่าไหร่ เพราะว่า
น่าจะไม่เลยแหละ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ค่อยได้เมื่อกี้ยังมาดูอยู่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นเมนูที่แนะนำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมนูแนะนำครับใครมาร้านต้อง ต้องจัดนะครับ
ครับวัตถุดิบหลักของเราคือ
อันนี้ผักผมก็จะให้เป็นสองเวอร์ชันไปเลยครับ
อ่า
ทั้ง ถั่วงอกอันนี้พิเศษครับถ้วยพิเศษชามพิเศษ
ครับ ถั่วงอกนี่เป็นถั่วงอกนำเข้านะครับ
ถั่วงอกนำเข้าครับเราจะเลือก
นำเข้ามาจากหลังร้าน
เราจะเลือกต้นที่ดีที่สุด <laughs> ของของแต่ละพื้นที่เลยครับ
ตรงเรียงตรงขาวนวลไม่มีสีอื่นผสม
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นเลยครับ
โอ้กว่าจะได้กินแต่ละถ้วยนี่ถือว่างานละเอียดมาก อุณหภูมิน้ำที่ลวกนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ต้อง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับผมขาดไม่ได้เกินเกินกว่านี้เราก็ไม่เอาครับ
เอ อ เวลาวัดนี่คือเอานิ้วจุ่มหรือว่ายังไงครับ
ก็ นี่เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะแต่ถ้าจะตอบว่าลิ้นเลียนี่ก็ได้อยู่นะ
เออ เฮ้ยใจเย็น แล้วปกติมานี่ก็คือถ้าหิวอยู่ก็ทำกินเองไหมหรือว่าก็
ใช่ครับต้องทำกินเองครับต้องฝนฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆครับ
อืม
ใช่ครับ แม่ครัวเราก็จะสวยๆคัดหน้าตานะครับแม่ครัวเราจะคัดหน้าตาทุกคน
อื ม ก็คือจะเป็นสาวโสดเท่านั้นที่มาทำงานที่นี่ได้
ใช่ โสด โสดสนิทเลย
ครับ
จะลวกก่อน
เกือบแล้วเมื่อกี้กำลังจะได้กินเกี๊ยวดิบแล้วนะครับแต่ดีที่
เกือบครับเกือบ
แม่ครัวมาเบรกเอาไว้ก่อน
เรากะจะแกล้งเอ่อ เนี่ยแหละครับผู้มาแบบเซอร์ไพรส์แบบไม่บอก
เกือบโดนเซอร์ไพรส์กลับครับถ้าไม่อยู่นี่ฮะ วัตถุดิบนี้ก็คือจากแฟรนไชส์ล้วนๆเลย
ใช่ครับใช่ครับเส้นปลาลงเส้นปลา
โอ้หน้าตาดีมาก
อร่อยครับอร่อย
อืม
Limited Edition หาที่ไหนไม่ได้ครับ
อ่านำเข้าอีกเช่นกัน
เตี๋ยวปลาโนนทองเท่านั้นครับผม มีพิเศษสำหรับคนพิเศษครับ
อ๋อ คือถ้ามาสามารถ แจ้งได้ว่ารู้จักพรชัยเขาแก้วจะได้ราคาพิเศษ
ครับผม ใช่ครับ
แพงเป็นพิเศษ
แพงเป็นพิเศษเลยครับถ้ารู้จักพรชัยนะ
แล้วก็จ่ายที่พรชัยเซ็นไปด้วย พี่ปุ้ยมามาหาบ่อยไหมครับพี่
มาบ่อยครับมาบ่อยพี่ปุ้ยพี่ผู้พาเด็กๆมาเรื่อยครับ
อยู่ไกลกันไหม อยู่ไกลกันไหม
ห่างจากนี่ก็ประมาณยี่สิบโลครับโดยประมาณใช่ครับ
โอ้ยยี่สิบโลแป๊บเดียว
นี่เราไปแล้วเราจะไม่ซ้ำนะครับ
โอ้โหได้เยอะมากมีมีหลายอย่างมาก
เยอะครับเยอะครับ
อันนี้ก็คือปกติให้อย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ให้ทุกคนจำตำแหน่งของทุกชิ้นไว้นะครับต้องตามนี้เท่านั้นนะครับวางจุดอื่นถือว่าไม่ใช่นะครับตามร้าน
ไม่ใช่ผิดสูตร
โอ้อันนี้ถ้วยละเท่าไหร่
ถ้าอย่างนี้เหรอครับอันนี้พิเศษมันจะมีเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวปลาเราจะไม่ชิมหมดไงครับก็เลย
อ่า อืม
ก็เลยพิเศษหน่อย
ไม่แต่ว่าปกติที่ขายคือ
ถ้าเส้นปลาจะสตาร์ทที่หกสิบครับ
อ่าโหไม่แพงนะถูกมาก
เกือบเกือบเอาน้ำลวกแล้วให้
อ่า เราแยกหม้อนะครับ อ่าพี่พี่เดินออกมาเลยครับ อันนี้คือพร้อม กินเลยหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยนี่เคล็ดลับอยู่นี่
ยังครับยังครับ
ใส่กะทิด้วย
นมครับนมสดครับครับ
อ๋อ
วนซ้ายแล้วก็วนขวานะครับสูตรสูตรนะสูตร
อ่านี่นะครับเวลาใครสั่งให้มาดูด้วยนะครับว่าวนซ้ายแล้ววนขวาหรือไม่นะ
ใช่ วนซ้ายแล้ววนขวาครับ
ใช่สองรอบ เราคือพร้อมเสิร์ฟ
อ่าพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
แม้จะเป็นโอชงก็ตามนะครับแต่วันนี้จะมาเสิร์ฟนะครับ
ใช่ครับเอ่อผมไม่เตรียมอะไรแล้วใช่ไหมครับ
โอเค
นี่ครับก็ เรียบร้อยครับได้แล้วครับ
นี่ชื่อเมนูว่า
เอ่อเส้นปลาต้มยำครับ
อืมจาก
ได้ครับ
มือ
จาก จากมือ
ผู้ชายที่จริงใจ
จริงใจจริงจัง ครับ
อ่าเริ่มเลยครับ